สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่องหมายต่างๆในภาษาไทย เครื่องหมายในภาษาไทยมีหลากหลายประเภท เช่น เครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายกำกับเสียง และเครื่องหมายอื่นๆ เรามาดูนะคะว่าเครื่องหมายวรรคตอนมีอะไรบ้าง เครื่องหมายวรรคตอนจะมีทั้งหมด 8 ตัวนะคะ ตัวที่ 1 ก็คือมหัพภาค มหัพภาคเราจะใช้หลังคำย่อ เช่น คศ พศ เป็นต้นนะคะ เครื่องหมายจุลภาค เครื่องหมายจุลภาค เราจะใช้คั่นรายการที่ต่อเนื่องกัน หรือคั่นจำนวนหลักในตัวเลข เช่น 1,200 1,500 เป็นต้น เครื่องหมายปรัศนี เราจะใช้เมื่อสิ้นสุดประโยคคำถาม เครื่องหมายอัศเจรีย์ เราจะใช้แสดงคำอุทาน ความรู้สึก หรือเน้นย้ำ คำที่ 5 อัญประกาศเดี่ยว เราจะใช้ต่อเมื่อ ใช้ช้อนข้อความที่มีอัญประกาศอยู่แล้ว คำที่ 6 ยติภังค์ เราจะใช้ต่อเมื่อ ขีดคั่นคำ คำตัวที่ 7 อัญประกาศ เราจะใช้แสดงความพูดหรือข้อความที่คัดลอกมา เช่น การเว้นวรรคเครื่องหมาย และคำให้ถูกต้องตามหลักราชบัณฑิต ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 8 จุดไข่ปลา จะใช้ละข้อความที่ตัดตอนมา เรามาดูเครื่องหมายกำกับเสียงนะคะ เครื่องหมายกำกับเสียงมีทั้งหมด 4 ตัว 1. ไม้ยมก ทันตคาต ยามักกา พินทุ ไม้ยมกเราจะใช้ซ้ำคำ วลี หรือประโยค เช่น จังหวัดต่างๆ ทันตคาต เราจะใช้ค่าพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง เช่น มกราคม เครื่องหมายยามักกา ใช้สำหรับคำควบกล้ำ และพินทุ เราจะใช้จุดใต้พยัญชนะเพื่อแสดงว่าเป็นตัวสะกดหรือควบกล้ำ แล้วก็มาดูเครื่องหมายอื่นๆ เครื่องหมายไปยาน้อย เราจะใช้ละคำ เครื่องหมายไปยานใหญ่ เราจะใช้ละข้อความที่ยังมีอีกมาก แล้วก็เครื่องหมายตัวสุดท้ายก็คือเครื่องหมายทับ ใช้คั่นระหว่างจำนวน เช่น เราเขียนบ้านเลขที่ ตัวอย่างบ้านเลขที่ 1/1 เป็นต้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เครื่องหมายต่างๆ และก็วิธีการใช้ ครูอยากให้นักศึกษาศึกษาให้ละเอียดนะคะ เพื่อใช้ทำข้อสอบ ครูขอให้นักศึกษาโชคดีในการทำข้อสอบนะคะ สวัสดีค่ะ